อายุเท่าไหร่ ไม่มีเนาะ
ไม่จำกัด
เออ อันนี้จริงจังไหมนี่
จริงจังดิ
ฮะจริงเหรอ
จริง
<laughs> นี่เราถามพี่สาวก่อน อันนี้น้องสาวใช่ไหมไม่เนี่ยน้องสาวใช่ไหม
น้องสาว น้องสาว
น้องสาว เดี๋ยวแป๊บนึง น้องสาว น้องสาว น้องสาวลุงตาบน่ะ มีคนมาจีบน่ะ ให้ไหม นี่น่ะ มี เอฟ ซี มาจีบลุงตาบเต็มเลยเนี่ย ใช่ น้องสาวจะอนุญาตไหมนี่
ให้ให้
นี่น่ะ เนี่ย มีแต่คนมาขอจริงๆนะนี่
นี่น้องสาว
เนี่ยน้องสาวเนี่ย น้องสาว เออ เนี่ยเขาเขาจีบจริงๆนะนี่แม่
มาจีบลุง
เออ ดูอะ อนุญาตไหมนี่
อันนี้
อนุญาต
<laughs> อนุ
ต้อง
อนุญาตแต่มีลูกแล้วสาม
อนุญาต
ต้องขอกับยายรื่นก่อน
โอ้ไปหาดอกบัวได้ไหมเนี่ย
ได้แล้ว
ได้แล้ว <laughs> ผู้ใหญ่ยังหนุ่มอยู่เลยค่ะ นู่ <laughs> คนเคี้ยวหมากรับไหมคะ
ก็ก็ดีเหมือนกันนะไว้ดู
<laughs> ฟิล์ม ฟิล์มลุงตาบอกว่าก็ดีเหมือนกันนะเอาไว้ดู เออ ตกใจนึกว่าประกรณ์ใส่แว่นเอ้ยไม่ใช่ทุกคน <laughs> อันนี้เป็นลุงนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม เดี๋ยวจะพาไปดูคุณยายละ ใครไวใครได้ อากอกใบสมัครอาลุงตาบอกเลย อันนี้จริงจังไหมนี่
จริงจัง
อ่า จริงจังนะทุกคนนะ
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
เออ ยินดีต้อนรับนะครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ
เออ สูงร้อยแปดสิบนะครับ
โสดนะครับโสด
เออ
ดูต่อไปนะไปขึ้นเลยก่อน
<laughs> ไป เออ ไปทุกคนเดี๋ยวจะไปหายายแล้ว
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เออ ไป <laughs> อันนี้ มีสามบ้านนะครับ เลือกเลยว่าจะนอนบ้านไหนก็ได้ เดี๋ยวพาไปดูนะ ไม่ไม่รู้ว่าคุณยายจะตื่นยังตอนนี้
ไปธุระ
ได้
เออ <laughs> ไลฟ์สดไลฟ์สด
เออบ้านหมูวิ่งจะลอยนี่
เออ นี่เขามาช่วยงานคุณยาย ยายอร่อยไหมยาย เออ <laughs> นี่อุ้ยยายตื่นแล้ว นี่นะฮะ คุณยาย ยาย bye bye กล้องหน่อยยาย bye bye กล้องหน่อย bye bye เออ นี่ทุกคน สวัสดีครับ ยาย กินข้าวยัง
กินแล้ว
นี่
กินหมดตั้งจานเลย
เอฟ ซีนี่ไลฟ์สดอยู่
อืม
นี่
เออ bye bye เอฟ ซีหน่อย
ว่าไงพ่อมัน ยายกินข้าวแล้วนะครับทุกคน
เออ bye bye เอฟ ซี หน่อย bye bye เอฟ
อืม
ซี หน่อย bye bye เอฟ ซี หน่อย
bye bye เอฟ ซี หน่อย ยาย
bye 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 bye
ฮะ เตมันเมียนโอยเต
ไลฟ์สด ไลฟ์สด
ไลฟ์สดบายบายเอฟ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ซี
ไลฟ์สดในโทรศัพท์
อืม
น่ะ
นี่
ใครอยากเห็นน่ะ
ยายโฮบายให้นี่
ที่จ้องเคย
โฮพายอาด
ได้ตั้งเยอะนี่หมดจานเลย
อืม โอ้หมดจานเลยนะ
อืม
โอ้ยายเก่งมากเลย
อืมอืมเก่ง
อันนี้
เนี่ย อาจจะกินข้าวต้มอีกแล้ว
กินข้าวต้ม
เออ
อืม
นี่ หายแล้วเนาะ
หายแล้ว
หายแล้ว
ไหนใครประมูลเท่าไหร่คะ
<laughs>
คุณทำตัวพี่ใหญ่ ทำเรื่อยๆ
นี่เดี๋ยวให้ไปดูข้างนอกมีแต่คนสนใจลุงตาบเลย
จ้า
เนอะ
พ่อหมาสวัสดี
ขึ้นขึ้นขึ้นดูดูตาตาข้างบนนะ
ตีไม่ต้องหรอก
นี่
นี่ กินแล้วพ่อหมาน นี่อันนี้ก็จะเป็นยายายยายสวัสดีครับตาสวัสดีครับ นี่คุณยายนะครับกำลังเอ่อ
เออไทย
จัดแจง
เตรียมจาน
อารุยายก็สะอาดกับเจ้ากับไทยโอ้ยไทย
<laughs> ก็ก็ย่อยสะอาดเนาะออยออยไทยโรยนี่ มีค่าคอมมีค่าลิขสิทธิ์ไหมยาย
โอ้ย
<laughs> งานอะไรคะยายวันนี้มีงานอะไรยาย
นี่ก็ไลฟ์สดเหรอ
ต่ออายุ
ต่ออายุ
ต่ออายุนี่นะครับต่ออายุคุณยาย
ต่ออายุยายรื่นเกือบรำ
ให้ยายรื่นนะครับให้ยายรื่นเกือบรำ
ยุตลวตรา
น่าโอ้ยใหญ่เตะมันมาเยอะจะรัวเตะ
ไม่เบอร์
คือคืนมาก <laughs> อันนี้คุณยายเบอร์นะฮะ อ่ะคุณยายเบอร์ทักทายกล้องหน่อยเร็ว
นี่แต่ช่วยกันเที่ยวสอบ
<laughs>
ที่รถ
ยายทำไมทำไมเขาถึงทำแบบพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยล่ะ
งั้นเลยเขาก็
กี่
อ๋อ
ต่ออายุคนแก่เนาะ
กี่กี่
ภาษา
อ๋อเขาเขาเชื่อยังไงยายกี่กี่จือยังจะนา
ที่จื้ออายุยืน
ประเพณี
อืม
เธอประเพณี
ให้สมประกอบให้อายุยืน
ก็ดูว่ายายเมื่อวาน
อืม
ให้ยายไม่
เมื่อวานคุณแกก็
คนแก่เขาก็ทำอย่าง
สบาย
อ๋อ
นี้แหละ
เขาทำอย่างนี้เลยให้อายุยาวยาว
ครับ อื มฟอร์ดฟอร์ดแบบไม่รู้
การรถไฟ
ก็ ก็อยากอยากถามยาย
อย่าลบ เออใช่ไหม
เพราะว่าฟอร์ด
อย่าลบหลู่
แบบเด็กรุ่นใหม่ไม่ไม่ลบหลู่ไม่ลบหลู่
อืม
เออ
ครับ
เออ
ประเพณีของซีม
เอาเอาเอาธนำตัวมา
อ่า
เพณีของ
กระจับหนึ่ง
ของไทย
ไทย
ขอขอตำรวจ
อ๋อ มันเป็นของเขมรเนาะ
แต่
มันนึกแม่ไว้นอกมันตี
ต่อดวงต่อชะต
<laughs> ต่อดวงต่อชะตา
าให้อายุยืน
ให้อายุยืนเนอ
คนแก
ไหน
แต่อ้อยสตางอ่ะธนำ
ไม่เป็นไร
บักแม่แล้วก็ได้ใจเนาะ
ทุนหนึ่ง
<laughs>
แค่นี้ขแม่กิตเนงเตอขแม่บุรีรัมย์หรือขแม่
นี่นะฮะ อ๋อ
ถ้าขแม่กรมก็ได้ไง
ก็ได้ไง
นี่
ไม่ไอ้ถ้าขแม่บุรีรัมย์ที่ก็มาได้
อ
แม่ไทย
คนบุรีรัมย์
ืม
เตเมีย
เราข้างนอกก็
เขาทำ
ตักแม่
ต้อง
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
เมียนบัตรประชาชนติดตัวตัวเลยนี่อย่าใบห้ามป้าเฮ้ยกันหรอ
อืม นี่ อ๋อ
เตจี
เจ้าสาแก้ว
จีโรดจีโรดพอเจียพงกีโทโม
กี่รถ ลื่นใหญ่ขแม่หรอ
ทหารวิจวกะพอเจียบาง
<laughs> อ๋อ
ถ้าขแม่บุรีรัมย์
นูนะ ไอ้ไม่ลือเองใหญ่ขแม่กีก็อ้อยอ้อย
ถ้าแต่ขแม่
อ๋
รถ
กรมนะ
อ
เออก็ปรับกีตเน่งแต่เขมรไหนเองก็ปรับกีแต่
โอเค ไป
พอแต่ยกบัตรประชาชนหน่อยกี่
เขมรบุรีรัมย์
เนี่ยแต่ปรับปีมันปรับถ้ามาจาก
มือก็จะทาคนบุรีรัมย์
อืม
ไหน เป็นคนอะไรเป็นคนเขมร
ครับ ยายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จับตุบเลยเนาะ
อะไรแม่ ยี่ไม่ขึ้นไปหรอก นี่เขาทำอะไร
โอ้ลำ
พอแล้ว เดี๋ยวลงไลฟ์ละ
แจ้บ้านมาด้านใหญ่นะมานั่งมาดิจ้า
นี่ทุกคน
มาดิจ้า
เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วนะครับ
โอ้ยแจ้บ้านมาด้านใหญ่
พอแล้วแม่ เดี๋ยวลงแล้ว